นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามอาจารย์ก่อนนะ Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ paccayo hotu.
Sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ paccayo hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ paccayo hotu. ต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวายผ้ากฐินและ สะปะริวารัง กะฐินะทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต อิมัง
มัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะทุสสัง
กะฐินะทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคะเหตวา
ปะฏิคคะเหตวา
จะ อิมินา
จะ อิมินา
ทุสเสนะ
ทุสเสนะ
กะฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐะระตุ
อัฏฐะระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมนำถวาย
ขอน้อมนำถวาย
ซึ่งผ้าเพื่อกฐิน
ซึ่งผ้าเพื่อกฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งผ้ากฐิน
ซึ่งผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งของบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ถ้ารับแล้ว
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
ประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีปิยชน
มีปิยชน
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดถึง
ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย
ขอจงได้รับบุญนี้
ขอจงได้รับบุญนี้
โดยทั่วถึงกัน
โดยทั่วถึงกัน
ท่านใดที่มีความทุกข์
ท่านใดที่มีความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
ท่านใดที่มีความสุขแล้ว
ท่านใดที่มีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
ได้รับผลบุญในครั้งนี้
ได้รับผลบุญนี้
โดยทั่วหน้ากัน
โดยทั่วหน้ากัน
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทนา สาธุ นะ
บูรพารัสมิง
พระพุทธคุณัง
บูรพารัสมิง
พระธรรมเมตัง
บูรพารัสมิง
พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัญชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
อาคเนรัสมิง
พระพุทธคุณัง
อาคเนรัสมิง
พระธรรมเมตัง
อาคเนรัสมิง
พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัญชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
ทักษิณรัสมิง
พระพุทธคุณัง
ทักษิณรัสมิง
พระธรรมเมตัง
ทักษิณรัสมิง
พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวัญชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
หรดีรัสมิง
พระพุทธคุณัง
หรดีรัสมิง
พระธรรมเมตัง
หรดีรัสมิง
พระ Saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye
Sabbadhanaṃ
sabbalābhaṃ
bhavantu me
rakkhantu surakkhantu.
Pacchimarasmiṃ
พระ buddhaguṇaṃ
Pacchimarasmiṃ
พระ dhammetaṃ
Pacchimarasmiṃ
พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye
Sabbadhanaṃ
sabbalābhaṃ
bhavantu me
rakkhantu surakkhantu.
Bāyabrasmiṃ
พระ buddhaguṇaṃ
Bāyabrasmiṃ
พระ dhammetaṃ
Bāyabrasmiṃ
พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye
Sabbadhanaṃ
sabbalābhaṃ
bhavantu me
rakkhantu surakkhantu.
Udorasmiṃ
พระ buddhaguṇaṃ
Udorasmiṃ
พระ dhammetaṃ
Udorasmiṃ
พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye
Sabbadhanaṃ
sabbalābhaṃ
bhavantu me
rakkhantu surakkhantu.
อีสานรัศมิง
พระพุทธคุณัง
อีสานรัศมิง
พระธรรมเอตัง
อีสานรัศมิง
พระสังฆา
ขอสรุปยอดกฐินประจำปีพุทธศักราช 2558 Watmaneechot Intharam รวมทั้งหมดก็เป็นเงิน รวมทั้งหมด 228,097 บาท 228,097 บาท 228,097 บาท ขออนุโมทนาสาธุบรรดาญาติโยมที่มาร่วม รับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีปีพุทธศักราช 2558 โดยทั่วถึงกัน ขอย้ำอีกครั้งนะยอด 228,097 บาท สาธุ